สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังจะมาจับปลาที่ตรงนี้ครับโอ้โหหล่อเลยวันนี้เราจะจับปลากันตรงนี้เพราะว่าตรงนี้น้ำแห้งใกล้หมดแล้วแต่วันนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษมาทุกคน
ดูดน้ำ
ปั๊มดูดน้ำเรามีเบ็ดแล้วก็มีปั๊มสายยางมา
เอามาเอามา
เราจะใช้วิธีการ
แบบเลย
สูบน้ำให้แห้งจับปลาช่อนให้หมด
ใช่
อ่า นี่ปั๊มปั๊มเราเป็นอย่างนี้นะครับปั๊มตัวเล็กๆสวิงจุ่มใส่ปั๊มครับ
แล้ว
ปั๊มจะได้ไม่ดูดขี้ดินขึ้นมาเอ้าพี่ปื้มไปตักทำไมอ่ะ
ก็เจอปลา
เราจะสูบน้ำให้แห้งก่อนไง เอา ทีนี้ปลาก็จม
ก็ได้ปลาเนี่ย
ได้ปลาเหรอปลาอะไรอ่ะ
ดูไหมเนี่ย ดูดูดู
ยังไม่ทันสูบได้ปลาแล้วเหรอ เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปลาช่อนด้วย
เนี่ยบอกแล้ว
อ้า ว ปลากระดีกับปลาช่อนเลย ยังไม่ต้องสูบเลยได้ปลาซะแล้วโอ้โห
แล้วก็เห็นน้ำ
ใส่ ใส่ถังเลยใส่ถังเลยน้ำดูดเร็วไหมครับพี่เปิ้ม ใครช่วยกดหน่อยแม่กดหน่อยครับจะไปดูฝั่งนู้นครับ เอาเอาตูดจุ่มลงข้างล่างก็ได้บิดให้หน่อยครับ พ่อจะไปดูฝั่งโน้น แรงไหมน้ำแรงไหมครับ
แรงครับเมื่อกี้แรงมาก
นี่ นี่เราดูดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ไม่เห็นรูนู้น
ใช่ตรงนั้นก็มีปลาที่มันที่เขามุดเข้าไปอยู่ใต้นั้นไง เฮ้ยไหลเร็วเลยไหลเร็ว
โอ้น้ำดำเลย
ไหลเร็ว น้ำดำปืดเลยป่ะ
สีน้ำตาลด้วย
<laughs> น้ำติดที่โคลน
โอ้จะหมดแล้วเนี่ย
น้ำจะแห้งแล้วอ่ะเหลือแต่โคลนแล้วทีเนี้ยคนนี้ปลาช่อนปลาช่อนอยู่นี่
ไป
อยู่นี่อยู่นี่เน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 ่ตัก ตักว้าย
ไม่ทัน
แทงหัวปลาช่อนเฉย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ใต้นี้ โอ้ยยังไปชอน
ได้แล้ววะ
ไปชอน
กี่ตัว
หนึ่ง
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ้ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
นี่ปลาช่อนเยอะครับทางอยู่นี่
ปลาช่อนตัวที่สอง เอาขี้ดินออกก่อนนะพี่เพิ่ม
ไหน
อ่าปลาช่อนตัวที่สอง
อุ้ยยังใหญ่
ใหญ่ใหญ่ไหมน้องเปิด
อุ้ยได้อีกแล้ว
อ้าวได้อีกแล้วเหรอทำไมได้บ่อยจังอ่ะ
ได้อีกแล้ว มาดูมาดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เห็น จริงเหรอ ไหน
เอา
ไม่มี
นี่ ไม่เห็นมันดิ้น
วางต่ำๆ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 ไม่มี
มันดิ้น
ดิ้นอยู่ตรงไหน
นี่ไง
น้อยปลาช่อนอีกแล้ว ทำไมปื้มไม่ได้ปลาช่อนบ่อยเกิน
เอาบอกกะก็ช้อนมั่วๆว้า
เอ้าตกน้ำไปเลย <laughs> นั่นไงดิ้นอยู่ตรงนั้นนั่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 น
เออจะช้อนใหม่ได้ ขอลองช้อนไปนี้ดิ
อันนี้จะเร็วกว่า อ่าท่อสูบน้ำเรานะ จุ่มหน่อยครับแม่ โอ้ดูดจวบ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 เลยอ่ะ นี่เราต้องตักขี้โคลนออกก่อนครับนี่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 โอ้ปลาช่อนอยู่นี่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมมาลุ้นกัน โอ้ยได้ได้ได้ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ตัวเล็ก
แต่เอาหมดเนาะไม่ได้มานานแล้วไม่ได้จับมานานแล้วดีใจดีใจ
เอาหมดแน่
พี่ปื้มปลาหมอตัวใหญ่ ปลาหมอใหญ่
ไหน ไหนขอดูขอหน่อย
น้องปอถังมาตรงนี้เลย
ขอหน่อย
น้องปอน่าจะจับไม่ไหวนะ
ขอหน่อย
น้องปอถังมาเนี่ยถังปลามาเลย พี่ปื้มจับไม่ไหวน้องปอถังปลามา
ทางปลา
เร็วเร็ว
โอ้ทางปลามา
น้องปอขอถังปลามา
เฮ้ยเฮ้ยปลาแดนปลาแดน
เร็ว อ่าน้องปอไหนไหนปล่อยแล้วเหรอ
ไป ปล่อยแล้ว
โอ้แข็งแรงมากปลาหมออ่ะ โอ้เร็วมากเร็วมาก น้ำยุบยังเร็ว เรามาดูกันจะมีปลามาตามมาไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันตรงนู้นนะนู่นน้ำขึ้นไปตรงนู้นเลย โอ้ติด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 ขยะ แม่แม่แม่หยุดปั๊มก่อน ปั๊มติดขยะเอาไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วเสียบเลยเฮ้ยนี่ปลาอยู่ใต้นี้พี่ปื้ม อุ้ยนี่นี่นี่ตัวปลาช่อน อู้ตัวใหญ่ ไปทางนู้นแล้วพี่ปื้ม
โอเคเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไป
เมื่อกี้เขาซ่อนอยู่ใต้นี้ หายไปเลยอ่ะตัวใหญ่ด้วย ใช่เขาซ่อนอยู่ใต้เนี่ย
เดี๋ยวหาให้
อุ้ยนี่ตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่นี่จับเลย จับเลย จับเลย นี
ปื้มมาดูสิเอาปื้มระวังหัวลูก
่ เนี่ยตัวเท่านี้เลย
ว้าว
ตัวเท่านี้เลยตัวนั้นอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงที่ปื้มที่พ่อบอกอ่ะ
ว้าว มันดิมัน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 ดิตาดิปอกปอกปอกเลย
โอ้โห โอ้ยปลาหมอปลาหมอหลุด เราต้องสังเกตดีๆนะเห็นหลังเลย
ไอ้ขอขอจับได้ไหม
นี่เอาเอาสวิงมาพี่ปื้มสวิงมา
ได้ได้ได้
เร็วเร็วอุ้ยไปเร็วนั่น นี่ตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมนี่ตัวหนึ่ง
เห็นเห็น
นี่ตัวหนึ่งหลัง พอสะบัดเข้าเลยนะ
ไม่
ตั้งตั้งสวิงไว้อุ๊บเอา
ไปเข้า
ตัวนี้ตัวนี้ อยู่เฉย เฮ้ยปลาช่อนเหมือนกันเอานะปึ๊บ
เข้าแล้ว
เอาแล้วสองตัว
สอง
สองตัวต่อเนื่อง
สองตัว
ทั้งปลดปลา
ปลาอะไร
นี่อยู่ตรงนี้ นั่นนั่น ปลาอะไร
ปลาหมอตัวอะไรก็ไม่
เฮ้ยงูมาออกมา พี่ปื้มบอกตัวอะไร
เฮ้ย พี่พี่ปื้มพี่ปื้มเห็นเหมือนมันเป็นใบไม้อะแต่มันขยับได้อะ
งูวะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนมันมีปลาอีกตัวนะ ไปไหนแล้วนี่ไงจริงด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
ปลาหมอ
ตัวปลาหมอ
ปลาหมอสีข้างดำ
ปีนี้ฝนตกน้อยนะเราเลยไม่ค่อยมีคลิปจับปลาเท่าที่ควรนะ ปลามีเยอะนะแต่ ถ้าฝนไม่ตกปลาก็ไม่ขึ้นมานะเพื่อนๆวันนั้นเรามาเจอตัวใหญ่มาก แต่เราไม่สามารถจับได้ เราได้ถือว่าประสบความสำเร็จนะวันนี้น้ำแห้งกับหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
เนาะพี่ปื้มเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จเยอะเลยโอ้ ปลาช่อนถึงสิบไหมนะ
เอาไว้เอา
ปลาหมอพ่อจำได้ประมาณสองตัว วันนี้แบบคัดไซส์เลยอ่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เหมือนมีปลากระดี่ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย
นี่ว้าว
กระดีกระดีตัวนึง
กระดี่ตัวหนึ่งพอแล้วพอแล้วน้ำพุ่งเข้ามาทางนี้
โอ้
พอแล้วพอแล้วน้ำพอแล้วพี่ปื้มพอแล้วเดี๋ยวจับปลายาก โอ้วันนี้เจ๋งอ่ะ ได้ปลาช่อน
ชอนเยอะ
อะไรเลยกระโดดไป
ปลาช่อน
ช่อนใหญ่เหรอ
ช่อนเล็ก
ตัวไหนใหญ่สุด ตัวท้ายเนาะเนี่ยตัวนี้ใหญ่สุด
แต่ ใช่
แข็งแรงด้วยโอ้
ไอ นี่ค่ะ โอ้
โหพี่ปื้มจับได้เลยอ่ะ
จุ๊บจริงด้วย
พี่ปื้มจุ๊บปลาช่อนเลย
เฮ้ยเพื่อนหนูมารวมกัน
น้องโปรจับปลาช่อนให้ดูหน่อย
ช่วงนี้เด้อเด้อเด้อ
เอาสักตัวหนึ่ง อย่าทำเขาช้ำนะแข็งแรงนะ
แข็งแรงมาก
นี่ถ้าเราไม่ช่วยนี่คือน้ำแห้งแล้วนะช่วงนี้ฝนไม่มีมาแล้วนะเข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวละ
ไอ้
จะเพิ่มไม่ลงไปสิ
ปลากระดีปลากระดี
อ่ะปลากระดีตัวหนึ่งเนาะ
ไม่ลงครับ
ตัวเดียว อ่ะแล้วโปรดไม่ต้องลงก็ได้แล้วโปรดจะจับให้ได้ใช่ไหม เอาตัวไหนดิเอาตัวใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ดูนี้ พี่ปื้มพี่ปื้มขอ
ได้ไหมโอ้ยได้อะ โปรดเก่งเขาถ่ายรูปหน่อย
หกตัว
เจ็ดตัว
โห โอ้
ปลาช่อนเจ็ดตัว
ปื้มจับหมดเลยปื้มจับหมดเลย
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่ใช่พ่อจับ
ปลาช่อนเจ็ดตัวปลาหมอสองตัวแล้วก็ปลากระดีหนึ่งตัวอุ้ย
พี่ปื้มเพื่อนพี่พี่ปื้มโอ้ยเป็นหนูจะเป็นหนูจะเป็นปื้มจำ
ปลาช่อน ปะ
ปื้มจำได้ว่าพ่อพ่อเออพ่อจับเอ๊ะ
พอได้ประมาณสองตัวสามตัวนี่แหละ
เออไปชนอ่ะ ใช่ไหม
แล้วก็ปลาหมอพ่อสองตัวเลยอ่ะปะปล่อยปลากัน ปลาช่อนในบ่อเราเหลือน้อยมาก
ใส่ถัง
ใส่ใส่ถังมิเนียนเลยยุงออกแล้วครับยุงออกแล้ว
เอานี่ตักใส่สิลูก
เทเลยเทเลย
อ่ะถอยแม่เทให้ถอยแม่เทให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แบบนั้นไม่ได้ปลาตาย
อ่าแม่เทให้
ไม่ใส่นะ
อ่ะพอช่วยอ่ะพี่ปื้มรับ
น้องโปรดถือไปแล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่ น้องโปรดถือตัวใหญ่ไป
เออ วันนี้เราช่วยชีวิตสัตว์ได้อีกประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัวกันเลยทีเดียว อะไรครับพี่ปื้มจะสไลด์ตั้งแต่นี่เลยเหรอ
ไปไป อะไร
พี่ปื้มเขาสไลด์ตั้งแต่นี่เลย
เฮ้ยได้เธอไป
โอ้ไปแล้วปลาช่อนหนึ่งตัวตัวที่สองมาแล้วปลากระดีไปตามไปโอ้ปลากระดีสองตัว
เฮ้ย มาทางนี้
โอ้พอมึงเห็นว่าปลากระดีสองตัวโอ้โห
ใส่มา โอ้
ปลาหมอไปแล้ว
โอ้ไปช่อนไปช่อนไปงอมา
ปลาช่อนไปแล้วหมดแล้วน้องปอตัวสุดท้ายปล่อยเร็ว
ไม่หนูไม่อยากปล่อย
ตายเดี๋ยวเขาตายเร็วอ้าวปล่อยปลาช่อนปล่อยตัวใหญ่สุดไปแล้วเจ้าเสือ
โอ้
ไป เย
ลงไปแล้ว
้
จับด้วย
โอเคขอบคุณครับทุกคนขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมการ
จบ จบบริบูรณ์
การจับปลาของเราช่วง
จบรอบบริบูรณ์
ปลายปีนี้เนาะ